ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเว็บไซต์หนึ่งชื่อว่าเว็บไซต์ของ Clown นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ The Puppet Show ถ้าแปลไทยก็คือโชว์หุ่นที่หายไปนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเราเข้ากันเลย และอย่าลืมไปติดตามเขามาด้วยนะคะ นี่รูปกาแฟ Facebook อะไรต่างๆ นี่เราจะเข้าไปเลย หน้าแรกก็คือ About Us Welcome Home นะเข้ามาแล้ว นี่เขาจะเขียนว่า Welcome Hello, my name is Carl. Let me later my first subject Welcome Home นี่คือรูปของวอลลี่ดาริ่งถ้าคนไหนที่ไม่รู้จักนะ เขาชื่อว่าวอลลี่ดาริ่งหรือถ้าเรียกย่อๆสั้นๆก็คือวอลลี่ แล้วมีแฟรงค์แต่ว่ามันเหมือนภาพมันเป็น error แล้วจูลี่แต่ภาพมันดูน่ากลัวนะ คนไหนที่กลัวความมืดหรือกลัวดวงตาที่มองเยอะๆ ก็อย่าไปเล่นหรืออย่าไปดูเลย Venture Welcome Home is a story เหมือนถ้าแปลไทยก็คือ Welcome Home มันแค่เป็นเรื่องเล่า story เฉยๆ มันไม่ใช่เรื่องจริง น่าจะแปลว่าแบบนี้ แล้วก็มีคำเตือนว่ามีการจ้องมองจับจ้องคุณตลอดเวลา แล้วก็คือถ้ามันย่อๆ มันเหมือนแบบเป็นการเลือดสาดอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีการจับจ้องเยอะไปหมด และความมืด แปลไม่ออกขออภัยด้วยนะ มา มีการ thank you นี่ขอย้ำอีกทีได้ไหมคะ คือต้องไปดูเพจเขา แต่ว่าเขาวาดรูปสวยมาก พี่เคยไปดูแล้ว อย่าลืมไปชมเขากันด้วยนะคะ นะ เราเริ่มกันเลย Hello neighbor สวัสดีคุณเพื่อนบ้าน Welcome home เข้ามาเลย นี่ มาแล้ว นี่คือรูปของวอลลี่ดาริ่ง นี่ เหมือนเป็นอะไรสักอย่างนึงนี่คือเพื่อนบ้าน เดี๋ยวเราไปพูดถึงชื่อของเพื่อนบ้านกันเถอะ เราจะเข้า The Neighbor ก่อนเลย ทึบมาแล้ว นี่คือบ้านของวอลลี่ แล้วก็เพื่อนบ้านต่างๆ นี่ จะมีตัวแรกที่เรารู้จักก็คือวอลลี่ดาร์ลิงจะเนี่ย นี่ เป็นตัวนั้นเลย ตัวคอสเพย์ของเรื่องนี้เลย ตัวสำคัญที่สุดนะ แล้วจะมีอัดเทปด้วย แล้วมีบานาบี้ นี่คือเพื่อนของวอลลี่ เจ้าหมาเนี่ย แล้วมี ถ้าพี่จำได้นะ จะมีแฟรงค์ จะมีจูลี่ จะมีเซลี่ แล้วก็จะมีฮาวดี้ แล้วใครอีกนะ ป๊อปปี้ พี่จำได้แค่นี้ เหลือแค่ตัวหนึ่งอะแต่พี่จำชื่อไม่ได้เลยอีกตัวหนึ่งนะ โอเค มา เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือพี่ขอย้ำอีกทีว่า มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ นี่ เราเข้าเรื่องกันเลย ไป โค้ดแรกที่ About Us นี้ก็คือโค้ดที่1มันคือโค้ด เดี๋ยวพี่ใส่อันนั้นด้วยนะ ใส่ตัวหนังสือให้ด้วย โค้ดแรกก็คือ Y W X O E.